สวัสดีครับสู่ซันเวส Channel ครับวันนี้จะมาเล่นกบในตำแหน่งโรมมิ่งกันนะครับ ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้อัดเสียงเกมเอาไว้นะครับ ก็เกมนี้ก็จะพากย์อย่างเดียวนะครับ โอเคกลับสู่เกมดีกว่าจากวันนี้เราก็มา invade ป่าเขานะ พยายามตัดทรัพยากรป่าเขาให้มากที่สุดทำให้ป่าเขามา gank carry เราได้ช้าที่สุดนะ อืมจังหวะนี้แก๊กกับแรดเลือดอย่างน้อยเลยนะ น่าเอาจะจัดแต่เอาไม่ได้นะ โอเคเซริก้าเข้ามาด้วย เลือดเราก็เหลือครึ่งหลอดแล้วเหมือนกันโอ้โหจะตายแล้ว ต้องกลับไปเติมเลือดก่อนหรือเปล่า ขอดูดดูดตังดูดเลเวลเพื่อนนิดนึง โอเคจากวันนี้เราน่าจะกลับบ้านนะ ปุ๊บกลับมาจังหวะนี้ดีกว่า อืมเป็นไงแก๊กแก๊กยังไงเจ็บนะเจ็บนะคลิกซิกเป็นตัวหนึ่งที่ skill ค่อนข้างแรงนะต้นเกม จะแทงจะแทงหรือตัวอะไรก็เหอะ skill เข้าหมด ส่วน rune rune ที่เราใช้ก็จะเป็น rune เวทนะ เพื่อให้มันแรง เพื่อให้เราจะได้ snowball ต้นเกมได้นะ เออจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ก็ไม่น่ารอดนะโดนสี่ตัวลุม เรียบร้อย เราจะเน้นเดินกับป่ามากกว่านะเพราะว่าการที่เราเดินกับ carry เนี่ย carry เป็น ไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ถึงแม้จะเป็นโจ๊กเกอร์เหอะจังหวะนี้ยังไง บิงไปรวบเรียบร้อยรวบสองยังไง ทอนตายไปก่อน จังหวะนี้เซริก้าบอกเลยว่าไม่น่ารอดมีการหันกลับมาตี creep ด้วยนะบ้าหรือเปล่า skill หนึ่งตามด้วย skill สองรวบอืรวบสองอีกทีหนึ่งแล้วก็กด ulti ออก กด กดเลือดนะ อุ้ยโอ้โหลิงมาจากไหนเนี่ยตัดมาจากวันนี้ดีกว่า ยังไงแก๊ก ไม่น่ารอดนะเพื่อน อือหือจะแทงอือหือบอกเลยแก๊กมันไม่ใช่ตัวแทงนะ แก๊กนี่มันบางจัดเลยต้นเกมอะเรียบร้อยและตายโดนยกตายไปนะ อืม ส่วนกบก็ skill ที่ผมอัพนำก็จะอัพสองนำนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่ทำ damage เป็นหลักนะ แล้วก็ใช้รวบด้วย อืม คลิกซิกเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เพื่อนตีแรงขึ้นเวลา skill หนึ่งนะ skill หนึ่งเวลาเดินผ่านมันจะลดเกาะ เกาะกายภาพแล้วก็เกาะกันเวทด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ จังหวะนี้รอรวบเซริก้ายังไงโอ้โหเรียบร้อยอย่างงาม solo kill ไปจังหวะนี้จริงๆก็ไม่ได้ solo kill หรอก รอเก็บงานมากกว่ายังไงเลนกลาง และจะตายแล้วมั้งได้ข่าว เฮ้ย แก๊กโอ้โหจังหวะนี้ ตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้เออนั่นแหละโอ้สวยจัดโอ้โหลัดด้วยจังหวะนี้กดล้างไปหนึ่งทีนะแก๊กนายก็ไม่น่ารอดหรอกนะ นายก็เป็นแค่กระสอบทราย เออเดินออกอย่างงามๆ แล้วก็รอว่ากลับบ้านหรือเปล่า ไม่นะโซน ให้เพื่อนเราบ้านดีกว่า อือหือตัดมาจากวันนี้ดีกว่า ยังไง เคลียร์ creep เหมือนกันเคลียร์ creep เหมือนเดิม พูดอะไรเนี่ย จังหวะนี้กด ulti เพื่อรีบไป gank ลิงนะ เฮ้ย เห็นลิง warp warp อย่างนี้เหรอเพื่อนกด skill สองแล้วก็ flicker ไปตีทีนึงเรียบร้อย ultimate เลยนะ เอ้ยยังไงทอน โอ้โหจังหวะนี้ไม่น่ารอด <laughs> แลกด้วยชีวิต อือทอนยังไงเพื่อน วิ่งไปรวบนะ แต่ว่าทอนเขาน่าจะเห็นแล้ว ไม่เห็นก็บ้าแล้ว จังหวะนี้ไง คือคลิกสิกเวลามันหายตัวเนี่ยมันมันมันไม่ได้หายตัวแบบมิดขนาดนั้นมันมันมองได้อยู่นะ มองด้วยสายตามันก็มองเห็นอยู่นะ มันไม่เหมือนลิงหรืออะไรนะ ลิงหรือแบทแมนมั้งที่มัน wind walk แล้วมันมองไม่เห็นเลยอะมองไม่เห็นตัว จังหวะนี้ไง เลนล่างมีคนฟาร์ม creep อยู่หรือเปล่า ไม่มีนะ ลิงเขาย้ายไปบนแสดงว่าเซริก้ามาจังหวะนี้ อือหือเซริก้าบอกเลยว่าหลุดตำแหน่งอย่างนี้ไม่น่ารอด เรียบร้อย คีล่าเก็บงานไป ultimate จังหวะนี้ไงรอรวบอีกรอบหนึ่งโอ้โหเพื่อนไม่เข็ดหรอกเพื่อน ยังไม่เข็ดอืมไม่โดนนะ ไม่เป็นไร กดล้างให้เพื่อน แต่ว่าแกเขา flicker หลบนะ อือหืออือหือได้ kill เฉย กลับไปในป้อม สวยงามจังหวะนี้ เซริก้ากดเกิดมาก็มาไม่ทันเพื่อน อืมจังหวะนี้ก็ เออลืมบอกไปเราออก item เราก็จะออกบูทวิ่งนะ การที่เราออกบูทวิ่งเพราะว่าเรามีการซีซีอยู่แล้วไง เรามีของการซีซีอยู่แล้ว อืมจังหวะนี้ไง ulti ช่วยเพื่อนไปก่อนนะ ulti ของเราเนี่ยจะทำให้เพื่อนรอบๆหายตัวแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ เป็น ulti ที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน เอาไว้ save เพื่อนได้เหมือนกัน ตัวนี้เลือดน้อยก็วักกลับบ้านนะ ที่ต่อไปที่เราจะออกก็ออก Plate Mail ได้แล้วล่ะ เป็นเกราะที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ชิ้นต่อไปที่เราก็จะออกก็จะออกสร้อยเขียว เป็นของที่ผมออกบ่อยมากเลยนะเวลาเล่น roam roam เกมนำนะ แต่เกมตามนี่ผมจะไม่ได้ออกเท่าไหร่ ถ้าเกมนำอ่ะผมจะออกเกือบทุกเกมเลยเวลาเล่น roam เพราะมันคุ้มค่ามาก มันสามารถทำให้เราเข้าออกเข้าออกได้เรื่อยๆ อืม โดยไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียเลือดเท่าไหร่ ขอให้เราออกไปได้ก็พอ อือฮึ จังหวะนี้พยายามจะไปเรนล่างนะ กันไม่น่าทันนะ เอ้ยโจ๊กเกอร์ เอาว่ะ โจ๊กเกอร์ยิงขู่ไปลิงไม่กล้าตีบ้านเลย จังหวะนี้ เลนบนมีประเด็นหรือเปล่า ยังไง เคลียร์ creep กลางก่อนนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่เคลียร์ creep ก่อน เวลาชนะ fight จะได้ขึ้นบ้านได้นะ อือฮึ จังหวะนี้ก็ลงไปข้างล่าง เฮ้ยลิงนายยังไม่กลับเหรอนาย อืม หาหาเลยนะจังหวะนี้ อืมกด ulti เออ เรียบร้อยแตก เออ ulti เราอ่ะ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ มันจะเห็นตัว มันจะมองเห็นตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด อือฮึเหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ลิงอยู่ใกล้เราที่สุด มันก็เลยเห็นลิงนะ อืม เป็นตัวที่แก้ตัว Windwalk ได้ดีระดับหนึ่งนะ คลิกซิก ไม่จำเป็นต้องออกแหวนก็ได้นะ เพราะว่า ulti มันก็มองเห็นอยู่แล้วนะ ถ้าเวลาเราจะไล่ฆ่า จังหวะไล่ฆ่านะ หรือจังหวะเพื่อนโดนล้วง มันก็กดได้นะ เพราะว่าลิงส่วนใหญ่มันก็จะแอบอยู่ใกล้ๆเพื่อนเราอะอือฮึจังหวะนี้ยังไง โอ้โห เลือดเดียวติดหนึ่งรอดไม่ได้ไงก็ไม่รู้นะ นี่ขนาดเรามี Plate Mail แค่ชิ้นเดียวนะ แล้วใส่ rune เป็นเวทล้วนๆ ยังถึกขนาดนี้ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะสร้อยเขียวด้วยแหละ สร้อยเขียวที่เราออกมาเนี่ยจะทำให้มันเป็นของที่บวกเลือดเยอะมากนะ ถึงแม้มันจะไม่บวกเกราะก็เหอะ แต่มันได้เลือดเพิ่มอีก คือเลือดมันสองพันอะ คือมันเหมือนมันก็รับได้ระดับหนึ่งในในในกลางเกมอะนะ เพราะยังไง item ส่วนใหญ่ มันเขาก็ไม่ค่อยออกเจาะเกราะกันอยู่แล้วนะ อือหือจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยทอนรวบเซริก้ามาด้วยนะ อย่างสวยจังหวะนี้ ulti หลบไปก่อน แล้วก็รอรวบอีกรอบหนึ่งอือหือพลังแฝงที่เราเอามาก็จะเป็น Evil Awakening นะ จะเป็นการลด cooldown skill เวลาเราใช้ ulti นะ เผื่อใครไม่รู้ โอเค จังหวะนี้ริงตีมังกรไปแล้ว ยังไงล่ะ ได้มังกรแล้ว แต่ว่ายังไงต่อ จังหวะนี้เราก็จะขึ้นกลางนะ แต่ทำไมเพื่อนเพื่อนไม่มาตีบ้านหรอเพื่อน อ๋อเพื่อนตี Dark อยู่นะ อืมเกือบโดนนะลิง อืม เราก็ได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อย ก็ อืมรวบ creep มา อืม โอ้โห ไหนไหมขนาดเราไม่มีกันเวทเลยนะ และต่อยเราไม่เข้าเลย อันนี้คือข้อดีของเวลาเราเกมนำนะ เราไม่จำเป็นต้องออกกันเวทก็ได้นะ อือฮึแถมคลิกซิกเป็นตัวหนึ่งที่มีความคล่องตัวสูงนะ การที่แรดจะต่อยโดนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะ อืมตัวนี้ก็เคลียร์ creep นะ ถ้าเพื่อนไม่มาเคลียร์เราก็เคลียร์เองเลยนะ คลิกซิกเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ค่อนข้างเร็ว ไม่เร็วมากแต่ก็เร็วอยู่ เร็วกว่าโรมมิ่งหลาย ๆ ตัวเลยล่ะ อืมกด ulti นะ เช็ค map เดี๋ยวมีรวบแก๊กมาก่อน โอ้โหจังหวะนี้เราเจ็บมาก ถอยมาสักนิดนึง แล้วก็รอรวบนะ ตอนนี้กดรวบค้างไว้แต่ว่าแก๊กเขาโซนด้วย ulti นะ ก็เลยไม่กล้าเข้าจังหวะนี้โดนดึงเข้าไปยังไง กด skill หนึ่งออก skill หนึ่งเวลาเรากดเนี่ย เราจะไม่ถูกเป็นเป้านะ carry จะยิงไม่ได้ อือฮึนี่คือข้อดีของ skill หนึ่งเลยแหละ จะเห็นได้ว่ามันตายยากอยู่นะคลิกซิกอะถึงตัวมันจะบางก็ จริงก็ไม่บางนะจังหวะนี้รวบเรียบร้อยเซริก้าได้แค่ป้อมตั้งป้อมอย่างนี้เพื่อนก็ตายสิ คือโอ้โหจังหวะนี้จบแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้พูดเลยเออฮือเรียบร้อยเกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ